ตาตื่นมาทำได้เลยลองดูเคล็ดลับนางฟ้าแบบสุดๆทุกคนใครอยากแบบมีผิวออร่าหน้าไม่บวมผิวกระชับด้วยวิธีง่ายๆและดูแลตัวเองได้ง่ายที่บ้านนะคะโดยการนวดกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองแนะนำให้ทำตามคลิปนี้เลยเอาจริงๆการนวดเดรนน้ำเหลืองด้วยเทคนิคที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นกุญแจสำคัญนะไขความลับความแบบมีผิวที่ออร่าและอ่อนเยาว์เลยนะคะทุกคนบวมปุ๊บถ้ามันเป็นหนักๆมากๆมันอาจจะเกิดการอักเสบได้คือการเจ็บอะไรอย่างเงี้ยคือหรือว่าใช้สกินแคร์อย่างถูกต้องเหมาะกับผิวแบบสกินแคร์แพงๆอะไรก็ตามนะถ้าคุณอยากให้ผิวออร่าแบบเร่งด่วน แนะนำเดรนน้ำเหลืองดูแลระบบน้ำเหลืองกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองดีๆค่ะการช่วยตัวเราเองดูแลตัวเองแบบธรรมชาติให้ลดการคั่งค้างของต่อมน้ำเหลืองหรือลดของเสียหรือระบายของเสียออกไปได้เร็วขึ้นเนี่ยก็คือการ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มหรือครูส้มในช่อง Rasita Beauty Official นะคะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันไว้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราค่ะทุกคนทราบไหมคะว่าในร่างกายของเรามีระบบระบบหนึ่งแล้วก็มีสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่ช่วยเราและป้องกันเราจากเชื้อโรคต่างๆรวมถึงขับสารพิษขับของเสียออกจากร่างกายของเราทำให้เราเนี่ยภูมิมีภูมิคุ้มกันที่ดีสุขภาพแข็งแรงอีกทั้งนะคะยังช่วยทำให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์และออร่าอีกด้วยนะคะแน่นอนค่ะว่าสิ่งที่ส้มกำลังพูดถึงนั่นคือระบบน้ำเหลืองนั่นเองค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบน้ำเหลืองการไหลเวียนน้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองแล้วก็การเดรนน้ำเหลืองเพื่อเสริมความงามกันค่ะช่วงนี้นะคะการเดรนน้ำเหลืองแล้วก็การนวดระบายน้ำเหลืองเนี่ยค่อนข้างจะเป็นกระแสอยู่นะคะซึ่งหลายๆคนก็ให้ความสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับการเดรนน้ำเหลืองการนวดกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองต่างๆนะคะวันนี้ส้มเลยทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาค่ะจริงๆแล้วส้มพูดถึงการเดรนน้ำเหลืองหรือการระบายน้ำเหลืองมานานมากๆแล้วนะคะทุกคนถ้าใครเคยติดตามส้มเนาะแต่วันนี้นะคะใครก็ตามที่ไม่รู้จักว่าเราทำการเดรนน้ำเหลืองและนวดต่อมน้ำเหลืองเพื่ออะไรและไม่รู้จักว่าระบบน้ำเหลืองคืออะไรวันนี้ส้มจะมาพูดให้ฟังคร่าวๆนะคะเพื่อให้ทุกคนนะเอาความรู้ตรงนี้นะคะไปใช้ดูแลตัวเองกันค่ะอย่างแรกเลยนะคะสำคัญมากๆเรามาทำความรู้จักกับระบบน้ำเหลืองในร่างกายกันก่อนเลยค่ะ ระบบน้ำเหลืองนะคะเป็นระบบหนึ่งที่สำคัญกับร่างกายของเรามากๆนะคะเขาช่วยเรากำจัดกรองป้องกันเชื้อโรคนะคะเซลล์ที่ตายแล้วระบายพิษระบายของเสียออกจากร่างกายนะคะซึ่งมีความสำคัญกับเรามากๆและเป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะคะรวมถึงทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ระบบน้ำเหลืองนะคะจะเป็นร่างแหแบบนี้เลยทุกที่ทุกคนเห็นนะคะลักษณะเขาจะเป็นแบบเป็นเส้นๆที่ทุกคนเห็นแบบนี้เลยนะคะจริงๆแล้วนะคะเขาทำงานนะคะเคียงคู่ไปกับเส้นเลือดเลยนะคะแต่ว่าความพิเศษของเขาก็คือระบบน้ำเหลืองนะคะไม่สามารถโฟลว์หรือไหลเวียนไปได้ด้วยตัวเขาเองค่ะ แตกต่างจากระบบเลือดนะคะ เลือดของเราเนี่ยไหลเวียนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายด้วยการอาศัยแรงสูบฉีดของหัวใจใช่ไหมคะ แต่ว่าน้ำเหลืองเนี่ยไม่ใช่นะคะทุกคนเขาไม่สามารถ flow ไปด้วยตัวเองได้ เขาไม่สามารถไหลเวียนหรือมีแรงดันอยู่ในระบบ แล้วก็ flow ไปตามร่างกายได้ด้วยตัวเขาเองค่ะ เขาจะอาศัยแรงดันแรงบีบนะคะ จากกล้ามเนื้อเมื่อกล้ามเนื้อเราหดเกร็งตัว ในขณะที่เราเคลื่อนไหวหรือขยับตัวในการ flow นะคะในการแบบว่าไหลเวียนนั่นเอง นี้นะคะจะพาทุกคนมาดูนะภาพจำลองระบบน้ำเหลืองในร่างกายของเราว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นวิดีโอจำลองเนาะภาพจำลองที่ทุกคนเห็นนะคะ มันจะประกอบไปด้วยสองอย่างที่เราจะต้องรู้นะคะหนึ่งท่อน้ำเหลืองค่ะสองคือต่อมน้ำเหลืองนะคะ เอาที่สำคัญนะที่เราต้องรู้นะคะ เพื่อที่เราใช้ความรู้ตรงนี้ไปดูแลตัวเองได้ ท่อน้ำเหลืองนะคะ ก็คือตรงท่อๆเขียวสีเขียวๆเนี่ยที่ทุกคนเห็นเห็นไหมคะที่มันแบบเป็นร่างแหเต็มตัวของเราเลยเห็นไหมเขามีหน้าที่ส่งนะคะและลำเลียงน้ำเหลืองนะคะไปตามจุดต่างๆนะคะเพื่อไปกรอง ทีนี้ไปกรองที่ไหนทุกคนก็จะเห็นเป็นเม็ดเขียวๆแบบนี้นะคะหรือเป็นเมล็ดถั่วนะคะทั่วร่างกายของเราเลยและลักษณะของเขานะจะเกาะกลุ่มทุกคนเห็นไหมคะโดยเฉพาะบริเวณ ข้อพับนะคะบริเวณข้างลำคอนะบริเวณช่องท้องต่างๆนะคะบริเวณใต้คางบริเวณหลังใบหูใดๆต่างๆนะคะทุกคนจะเห็นว่าเขาเกาะกลุ่มกันอยู่แบบนี้ตรงนี้ล่ะค่ะที่เวลาร่างกายเราลำเลียงน้ำเหลืองมาจะมากรองที่ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยเขาเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองค่ะ ควรจะเริ่มรู้สึกว่าเออคุ้นๆแล้วว่าเฮ้ยเคยได้ยินการนวดต่อมน้ำเหลืองนวดกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองใดๆต่อมน้ำเหลืองโตใดๆอันนี้ล่ะค่ะอันนี้คือต่อมน้ำเหลืองร่างกายจะลำเลียงน้ำเหลืองนะคะไปทิ้งในต่อมนี้เพื่อกรองค่ะไปเคลียร์ไปกรองในนี้เขาจะมีทิศทางการไหลเวียนของเขาร่างกายของเราแต่ละจุดนะคะจากจุดนี้ไปทิ้งต่อมไหนซึ่งเป็นระบบร่างกายตายตัวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แปลว่าสิ่งสำคัญในการที่เราอยากจะเดรนน้ำเหลืองหรือนวดกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองให้มีความแม่นยำนะคะแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีในการลดบวมและช่วยทำให้ระบบน้ำเหลืองเราดีขึ้นระบายของเสียได้ดีขึ้นนั่นแปลว่าคุณต้องรู้จุดรู้ต่อมรู้ทิศทางการไหลเวียนของน้ำเหลืองที่สำคัญและก็ทิศทางการไหลเวียนของบริเวณนั้นของร่างกายว่าไปทิ้งต่อมไหนให้ชัดเจนและแม่นยำนั่นเองค่ะนี้เรามาดูกันว่าน้ำเหลืองนะคะกับความงามนะคะความอ่อนเยาว์นะโดยเฉพาะเรื่องของผิวเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะคะเอาง่ายๆถ้าให้สมอธิบายนะก็คือ ถ้าเราไม่มีของเสียคั่งค้างหรือของเหลวมากเกินไปอยู่ใต้ชั้นผิวนะคะ สิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นกับเราเลยนะ ถ้าน้ำเหลืองของเราไหล flow ได้ดี ไม่มีของเสียตกค้างนะคะหนึ่งเลยเราจะไม่บวมค่ะ ไม่เกิดภาวะบวมน้ำผิวจะกระชับค่ะสองคือผิวพรรณจะสดใสนะคะ แล้วก็ดูออร่าแบบธรรมชาติค่ะแต่กลับกันค่ะ ถ้าของเสียสะสมมากๆ ใต้ชั้นผิวมีแต่สารพิษ มีแต่ของเสีย มีแต่ของเหลวที่ไม่สามารถระบายออกไปได้ ร่างกายเกิดการสะสม สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือ หนึ่ง ผิวพรรณของเรานะคะ ก็จะดูหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ดูไม่สดใส ไม่มีออร่านั่นเองนะคะ ต่อให้คุณบำรุงสกินแคร์แพงแค่ไหนก็ตาม แล้วก็ดีแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณไม่ drain น้ำเหลืองเลย ผิวก็จะ drop จริงๆนะคะ ใครอยากมีผิวออร่านะ แนะนำให้ drain น้ำเหลืองและดูแลระบบน้ำเหลืองบริเวณ upper เนี่ยดีๆนะคะ ทั้งทั่วร่างเลยก็ยิ่งดี แต่นอกจากผิวไม่มีออร่ายังมีในเรื่องของการเป็นผดผื่นซ้ำๆ การเกิดสิวซ้ำๆนะคะ แล้วก็แบบรู้สึกอื่นๆ ปวดตึงคอบ่าไหล่ เพราะว่าของเสียสะสมนะคะ เอาจริงๆ การนวด drain น้ำเหลืองด้วยเทคนิคที่ถูกต้องเนี่ย มันเป็นกุญแจสำคัญนะ ไขความลับความแบบมีผิวที่ออร่าและอ่อนเยาว์เลยนะคะทุกคน
Wow.
หลายคนสงสัยว่าเวลาที่เขาพูดว่าเฮ้ยน้ำเหลืองมันคั่งน้ำเหลืองมันแบบคั่งค้างของเหลวมันคั่งค้างส่วนใหญ่มันไปคั่งค้างอยู่ที่ไหนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าพวกนี้นะคะเขาจะไปสะสมเขาจะไปสะสมอยู่ที่ต่อมน้ำเหลืองค่ะบริเวณจุดต่างๆนะใบหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ที่ทุกคนเห็นในภาพนะคะตามจุดเนี้ยสิ่งแรกเลยถ้ามันคั่งค้างที่เราจะรู้สึกได้เลยคือมันบวมอาจจะเกิดจากการที่เราติดเชื้ออะไรใดๆต่างๆเกิดการอักเสบนะคะแล้วก็อาจจะมีสารพิษหรือเชื้อโรคที่เข้ามารบกวนระบบภูมิคุ้มกันเราค่อนข้างเยอะเนาะก็อาจจะทำให้ส่วนเนี้ยที่เป็นต่อมน้ำเหลืองทำงานหนักนะคะแล้วก็เกิดการระบายหรือการเคลียร์ของเสียที่ช้าลงทำให้เกิดการสะสมที่เขาเรียกว่าน้ำเหลืองมันคั่งค้างนะคะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ต่อมประมาณนี้นะคะก็จะมีอาการอาจจะบวมขึ้นมาก่อนอาจจะกดไปแล้วเจ็บก็ได้ไม่เจ็บก็ได้แต่ต่อมที่กดลงไปอาจจะบวมอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดอาการเจ็บนะแนะนำสิ่งแรกเลยนะคะคุณไม่ต้องไปวินิจฉัยเองนะคะหาหมอก่อนเลยอันดับแรกนะคะหาหมอคุณหมอก่อนเลยว่าเออคุณหมอเนี่ยช่วยดูหน่อยตรวจหน่อยว่าเป็นอะไรไหมหรือมีอะไรที่มากกว่านี้ไหมถ้าหมอว่าโอเคไม่เป็นไรมันเกิดจากการที่ต่อมน้ำเหลืองอักเสบนะคุณหมอก็จะแนะนำนะคะว่าให้เราทำอะไรบ้างอาจจะต้องกินยาหลังจากทานยาแล้วอยู่ในช่วงฟื้นฟูอย่างเงี้ยค่ะไม่เจ็บแล้วก็สามารถใช้วิธีการอื่นที่เป็นวิธีการธรรมชาติอย่างเช่นการนวดการคลึงการบีบเบาๆนะคะหรือการเดรนน้ำเหลืองช่วยตัวเองได้ค่ะการช่วยตัวเราเองดูแลตัวเองแบบธรรมชาติให้ลดการคั่งค้างของต่อมน้ำเหลืองหรือลดของเสียหรือระบายของเสียออกไปได้เร็วขึ้นเนี่ยก็คือการช่วยร่างกายของเราโดยการ อาจจะนวดคลึงขยับตัวออกกำลังกาย แต่สิ่งที่เราจะทำก็คือการนวดค่ะ ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดนะคะ ก็คือการนวดโดยเฉพาะการนวดกระตุ้นบริเวณต่อมช่วยให้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันระบายของเสียได้เร็วขึ้นนะคะทำให้ของเสียที่มันค้างค้างอยู่ตามต่อมเนี่ยเคลียร์ออกไป เพราะฉะนั้นวิธีการก่อนจะเดนน้ำเหลืองที่ส้มแนะนำคือก่อนจะเดนนะ ให้นวดกระตุ้นต่อมก่อน เพื่อให้ต่อมเนี่ยเคลียร์ของเสียออกไปก่อน แล้วค่อยเดรนสิ่งใหม่เนี่ยเคลียร์ไปทิ้งนะคะ จะได้ไม่สะสมอยู่ที่ต่อมนั่นเอง เป็นเทคนิคการลดบวมค่ะ ไม่ว่าจะหน้าบวม คอบวมเหนียงใดๆต่างๆนะที่เร็วที่สุดและทำง่ายที่สุดนะคะ ความรู้ที่ส้มแชร์ทุกคนวันนี้ค่ะ เป็นความรู้ที่จริงๆเราก็สามารถหาได้ใน คลังความรู้ทั่วไปนะ แต่วันนี้ส้มรวบรวมเอามาให้เพื่อที่ทุกคนอาจจะได้มองภาพออกว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องมาดูแลต่อมน้ำเหลือง จะต้องมากระตุ้นต่อมน้ำเหลืองนะคะ อย่างที่ส้มบอกว่าใครก็ตามที่อยากมีผิวออร่า นอกจากการดูแลตัวเองด้วยการอาจจะแบบนอนดีกินดีอะไรต่างๆของคุณแล้วนะที่แบบเราทำมาแล้ว หรือว่าใช้สกินแคร์อย่างถูกต้องเหมาะกับผิวแบบสกินแคร์แพงๆอะไรก็ตามนะ ถ้าคุณอยากให้ผิวออร่าแบบ เร่งด่วน แนะนำเดรนน้ำเหลือง ดูแลระบบน้ำเหลือง กระตุ้นต่อมน้ำเหลืองดีๆค่ะ สิ่งที่คุณจะใส่เข้าไปหรือแบบว่าบำรุงเข้าไปมันจะได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วอ่ะการเดรนน้ำเหลืองหรือการนวดกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองเนี่ยหลักๆอ่ะมันช่วยเรื่องสุขภาพนะคะทุกคนช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้น ลดการอักเสบต่างๆ ลดบวมระบายสารพิษนะเอาง่ายๆเลยถ้าร่างกายเราไม่มีสารพิษอย่างที่บอกอะทุกอย่างมันก็จะดีมันจะฟื้นฟูได้ดีเซลล์เราก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ แต่ว่าในเรื่องความงามก็เกี่ยวข้องกันอย่างที่ต้องบอกว่าสองเรื่องคือลดบวมกระชับผิวแล้วก็ทำให้ผิวมีออร่าแบบธรรมชาติ รู้อย่างนี้ประโยชน์เยอะมากขนาดนี้ไม่ทำยังไงไหวทุกคน